สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมโอ๊ตโค้ชสมัครเล่นจาก After Work นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการเล่น Dumbbell Front Raises นะครับ หรือการพัฒนาไหล่ด้านหน้าด้วยดัมเบลนะครับ โดยส่วนสีแดงเป็นกล้ามเนื้อหลักที่เราจะเล่นได้นะครับ หรือที่เรียกว่า Musculi Principale และกล้ามเนื้อรองที่ช่วยนะครับ ก็คือ Musculi Secundari โดยจะเป็นกล้ามเนื้อเดลทอยส่วนข้างนะครับ และส่วนสีเขียวเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยพยุงหรือทำงานร่วมนะครับ นั่นก็คือ Musculi Accessorii คือกล้ามเนื้อทราพีเซียสบ่าด้านบนนะครับ ขั้นตอนแรกก่อนเล่นนะครับ เราต้องทำการ Dynamic Warm Up นะครับ หรือการวอร์มแบบ Dynamic นะครับ เพื่อเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อและการไหลเวียนของเลือดก่อนการเล่นนะครับ และขั้นตอนต่อมาผมจะวอร์มแบบ Weight Acclimation นะครับ คือการค่อยๆเพิ่มระดับน้ำหนักครับไต่ระดับน้ำหนักขึ้นไปก่อนจะถึงน้ำหนักจริงนะครับ ประโยชน์คือการเตรียมพร้อมของกล้ามเนื้อนะครับ ก่อนจะเล่นน้ำหนักจริงลดการบาดเจ็บนะครับ โดยผมจะเริ่มเซตที่1นะครับ เป็นการยกวอร์มอัพนะครับ 20-30% ของน้ำหนักจริงนะครับ และจะยกเซตละ 15 ครั้งนะครับ ต่อ 1 เซตนะครับ เซตที่ 2 ก็ยังเป็น Weight Acclimation นะครับ โดยเราจะวอร์มอัพโดยใช้น้ำหนัก 40% ของน้ำหนักจริงนะครับ ยกเซตละ 12 ครั้งนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการยกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเริ่มเซตถัดไปเลยนะครับ การยกนะครับคือโดยที่จะให้ไหล่ตั้งฉาก 90 องศาจากลำตัวนะครับ โดยจะไม่ยกเกิน 90 องศานะครับ เพราะว่าจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ การยกนะครับ เมื่อถือดัมเบลข้ามลำตัวนะครับ เมื่อยกขึ้นให้บิดข้อมือคว่ำทันทีและยกขึ้นมาตรงๆนะครับ การทำแบบนี้จะทำให้ไหล่ด้านหน้าทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ และเซตต่อไปเป็นเซตจริงแล้วนะครับ โดยเซตที่ 3 และเซตที่ 4 นะครับ ผมจะใช้น้ำหนักที่สามารถยกได้ 4-6 ครั้งนะครับ เป็นการเพิ่มในส่วนของพละกำลังนะครับ และเซตที่ 5 เซตที่ 6 ผมจะใช้ดัมเบลที่ยกได้ 8-12 ครั้งนะครับ เป็นการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าพูดถึงการพักแต่ละเซตนะครับ เวลาที่ควรพักก็คือ 45 วินาทีถึง 1 นาทีครึ่งนะครับ ในการพักเซตแต่ละเซตนะครับ และต่อมาเป็นเซตที่ 7 เซตสุดท้ายนะครับ เราจะ cool down นะครับในการลดน้ำหนักลงนะครับให้เหมือนเซตแรกนะครับ เพื่อให้เรายังทำท่าทางได้ถูกต้อง ฟอร์มยังนิ่ง และยังคงโฟกัสกล้ามเนื้อเป้าหมายได้นะครับ โดยไม่เสี่ยงบาดเจ็บในช่วงเวลาที่กล้ามเนื้อล้าแล้วนะครับ ประโยชน์ของการ cool down คือช่วยลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บนะครับ ช่วย Recovery รักษาฟอร์มในการยกให้ถูกต้อง และยังคงกระตุ้นกล้ามเนื้อได้โดยไม่เครียดจนเกินไปนะครับ และนี่ก็คือท่า Front Raises นะครับจากดัมเบลนะครับคือการบริหารไหล่หน้าด้วยดัมเบลนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนำไปฝึกกันนะครับ ถ้าสงสัยอะไรสามารถมาคอมเมนต์ถามเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบทุกท่านเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดการบริหารสอนท่าอื่นๆอีกนะครับ ที่ผมจะนำมาอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละ1ท่านะครับ สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ ผมโอ๊ตจาก After Work ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ